รู้ไหมคะว่าในอดีตสามีมีสิทธิ์ที่จะขายภรรยาตัวเองได้ หรือถ้าใครแอบไปดูหญิงสาวอาบน้ำก็อาจจะไม่มีความผิดเลยก็ได้ กฎหมายเหล่านี้ฟังดูแปลกๆ และไม่ยุติธรรมอย่างไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ แต่มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายที่ใช้กันจริงๆ ในแผ่นดินไทยสมัยก่อน กฎหมายโบราณเหล่านี้ถูกรวบรวมไว้ในประมวลกฎหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเรา นั่นก็คือกฎหมายตราสามดวง วันนี้เราไม่ได้จะมาท่องจำกฎหมายอะไรกันนะคะ แต่เราจะมาไขปริศนาของคำถามสำคัญที่ว่า อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ในหลวงรัชกาลที่ 1 ต้องลุกขึ้นมาผ่าตัดใหญ่ระบบกฎหมายของสยาม และกฎหมายโบราณเหล่านี้จะบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตของบรรพบุรุษของเราได้บ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสภาพกฎหมายของไทยในตอนนั้นมันเละเทะแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองคัมภีร์ ตำรา หรือแม้แต่กฎหมายฉบับหลวงดั้งเดิมจำนวนมาก ได้ถูกเผาทำลายและสูญหายไป กฎหมายที่หลงเหลืออยู่ก็จะเป็นฉบับที่คัดลอกต่อๆกันมา ซึ่งเปิดโอกาสให้พวกอาลักษณ์หรือคนที่มีหน้าที่คัดลอก สามารถสอดไส้ข้อความในกฎหมาย เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้ง่าย ๆ ลองนึกภาพดูสิคะ ถ้าจ่ายสินบนให้อาลักษณ์ เขาอาจจะแก้กฎหมายเรื่องมรดกให้เราได้เปรียบก็ได้ ความยุติธรรมในตอนนั้นเหมือนของที่หาซื้อได้ด้วยเงินค่ะ ในเวลานั้นในหลวงรัชกาลที่ 1 เพิ่งจะผ่านศึกสงครามเก้าทัพและสร้างกรุงเทพจนมั่นคง จนเรียกได้ว่าฮาร์ดแวร์ของประเทศพร้อมแล้ว แต่พระองค์ก็ทรงตระหนักดีว่าซอฟต์แวร์หรือระบบความยุติธรรมของชาติกำลังป่วยหนัก และรอวันที่จะพังทลายลงมา และแล้ววันที่ระบบกฎหมายอันป่วยไข้ได้แสดงอาการถึงขั้นสุดท้ายก็มาถึง ผ่านคดีของหญิงสาวสามัญชนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอำแดงป้อมค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่านายบุญศรีสามีของอำแดงป้อม เกิดทะเลาะกันแล้วก็เขียนใบหย่าให้ภรรยาอำแดงป้อม อำแดงป้อมก็เลยไปแต่งงานใหม่กับสามีอีกคนหนึ่ง แต่พอเวลาผ่านไปนายบุญศรีเกิดอยากได้ภรรยาคืน ก็เลยไปฟ้องร้องกับศาลว่าอำแดงป้อมยังเป็นเมียของตัวเองอยู่ แถมยังกล่าวหาว่าสามีใหม่เป็นชู้กับเมียชาวบ้านอีก แต่ด้วยความที่กฎหมายตอนนั้นมันบิดเบี้ยว เจ้าหน้าที่ศาลก็เลยตัดสินให้นายบุญศรีชนะคดีค่ะ ทำให้อำแดงป้อมต้องกลับไปอยู่กับสามีเก่าทั้งที่ไม่เต็มใจ มันก็คือความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า อำแดงป้อมเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่กล้าหาญที่สุด นั่นก็คือ การถวายฎีการ้องทุกข์โดยตรงต่อในหลวงรัชกาลที่ 1 และนี่แหละค่ะคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป เมื่อฎีกาถึงพระเนตรพระกรรณในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงพระพิโรธอย่างมาก ไม่ใช่แค่กับคำตัดสินนะคะ แต่ทรงเห็นเลยว่ารากฐานของปัญหามันอยู่ที่ตัวบทกฎหมายที่ไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปแล้ว พระองค์จึงมีพระราชโองการให้ล้มกระดานในทันที พระองค์ทรงตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นมา 11 ท่าน ให้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการชำระกฎหมายทั้งหมดที่มีในแผ่นดิน ความท้าทายมันมหาศาลเลยนะคะ พวกเขาต้องรวบรวมกฎหมายเก่าๆที่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วราชอาณาจักร แล้วเอามาเทียบกันทีละตัวอักษรเพื่อหาฉบับที่บริสุทธิ์ที่สุด มันก็เหมือนกับการร่อนทองในแม่น้ำเลยล่ะค่ะ ที่ต้องแยกหินทรายที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด เพื่อให้เหลือแต่เนื้อทองคำแท้ๆที่เป็นตัวบทกฎหมายดั้งเดิมจริงๆ หลังจากทำงานอย่างหนักหน่วงตลอดเวลา 11 เดือน ในที่สุดกฎหมายฉบับบริสุทธิ์ก็เสร็จสมบูรณ์ คณะกรรมการได้นำต้นฉบับทั้ง 3 ชุดขึ้นทูลถวาย และนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดเลยค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 1 ได้มีพระบรมราชโองการให้นำตราประจำตำแหน่งสำคัญ 3 ดวงมาประทับลงบนกฎหมายทุกฉบับ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันความถูกต้อง ดวงแรกก็คือตราพระราชสีห์ประจำตำแหน่งสมุหนายก ดวงที่ 2 ก็คือตราพระคชสีห์ประจำตำแหน่งสมุหกลาโหม และดวงที่ 3 ก็คือตราบัวแก้ว ประจำตำแหน่งโกษาธิบดี วินาทีที่ตราทั้ง 3 ถูกประทับลงไป มันคือการผนึกความยุติธรรมให้กลับคืนสู่แผ่นดิน และเป็นที่มาของชื่อกฎหมายตราสามดวงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นกฎหมายตราสามดวงก็ได้กลายเป็นมาตรฐานกลางที่ใช้ในการตัดสินคดีความทั่วราชอาณาจักร ทำให้การตัดสินคดีมีความยุติธรรมและคาดเดาได้มากขึ้น ส่วนคดีของอำแดงป้อมน่ะล่ะคะ แน่นอนว่าในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงตัดสินให้เธอเป็นฝ่ายชนะ และได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าการหย่าร้างที่สมบูรณ์นั้นย่อมเป็นที่สิ้นสุดค่ะ กฎหมายตราสามดวงได้กลายเป็นรากฐานของระบบกฎหมายไทยมานานกว่า 100 ปี ก่อนจะมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่มรดกที่สำคัญที่สุดของมันไม่ใช่แค่ตัวบทกฎหมายนะคะ แต่มันคือหน้าต่างที่ทำให้เราในปัจจุบันสามารถส่องย้อนกลับไปดูชีวิต ความคิดและความเชื่อของคนในอดีตได้ และแล้วตอนนี้ก็มาถึงคำตอบของคำถามสำคัญของเราค่ะ ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายก็คือคดีของอำแดงป้อม ที่แสดงให้เห็นว่าความอยุติธรรมได้กัดกินไปถึงรากของสังคมแล้ว และกฎหมายฉบับนี้ก็ได้บอกเราว่าสังคมไทยในอดีต แม้จะมีโครงสร้างชนชั้นที่ซับซ้อน แต่ก็ให้ความสำคัญกับความยุติธรรมในแบบของตนเอง และเชื่อมั่นว่ากษัตริย์คือที่พึ่งสุดท้ายของผู้ที่เดือดร้อนค่ะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่ากฎหมายที่ดีที่สุดไม่ใช่กฎหมายที่ลงโทษที่รุนแรงที่สุด แต่เป็นกฎหมายที่สามารถมอบความยุติธรรมให้กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนยังคงต้องช่วยกันสร้างให้เกิดขึ้นจริงในสังคมของเราต่อไปค่ะ สรุปง่ายๆก็คือกฎหมายตราสามดวงไม่ใช่แค่การรวบรวมกฎหมายเก่า แต่คือปฏิบัติการกอบกู้ความยุติธรรมของในหลวงรัชกาลที่ 1 ที่เริ่มต้นจากเสียงร้องทุกข์ของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองอ่านกฎหมายตราสามดวง คิดว่ากฎหมายข้อไหนจะทำให้เราทึ่งหรือแปลกใจมากที่สุดคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปเจาะลึกประวัติศาสตร์แบบเข้าใจง่ายอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ